หลังไปตรงนี้ วันนี้
ไอวาเก็บไว้นานหรือยังเนี่ย
ไม่ค่อยนานแต่ก็ใช้ได้อยู่
แล้วทำไมต้องทุบ
มันเต็มแล้วอะ
เอา หนึ่ง สอง
กลัว มันไม่แตกอะ
ของ เอ้ย เดี๋ยว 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 ของอาซายเนี่ยซื้อให้อ่ะ
บอกอาซายดิ
ไอ้ชายของคุณนายที่ชื่อไม่
เอวาจะทุบแล้วนะ
เอวาจะทุบแล้วนะ
มันเต็ม
มันเต็ม
พูดดีๆ
เดี๋ยวจะเอาไปเข้าธนาคาร
เดี๋ยวจะไปเอาเข้าธนาคาร
เอาข้างหลังสิลูก เอาตรงสัน
Oh my God.
โอ้ย
เฮ้ย มือ มือ
เอาเนี้ย เดี๋ยวมือมันบาดลูก อ๋อ พอแล้วลูก เดี๋ยวมันป่นเก็บยาก โอเค
โอ้โห จะนับยังไงหมด เกือบโดนมือโอเนเลยเมื่อกี้เนี่ย
แต่ว่าแม่ขอบอกว่าอันเนี้ยของโอเนครับ
รู้ได้ไง
โอเนเอามาใส่ โอเนเอาแบงค์ร้อยมาใส่
ว้าว
นี่ครับ
เดี๋ยวบาดมือ เดี๋ยวบาดมือแม่ เก็บอันนี้ออก
เดี๋ยวแม่เก็บนะ
โอ้ย ได้กี่พันวะเนี่ย ให้พ่อจ๋ายืมก่อนนะลูก
ไม่ให้
อ้าว ก็จำเป็นตัวเลขไว้แล้วก็เดี๋ยวเวลาจะใช้ค่อย
อ้าว
ค่อยขอพ่อจ๋า
ลืมเลย ป้าถา ป้าถาไปไหน